ใหม่ดาวิกาลงภาพหวานกอดมุ้งมิ้งเต๋อฉันทวิชช์ฉลองครบรอบรัก4ปีแล้ว ขึ้นชื่อว่าเป็นอีกคู่ที่ไม่เคยแผ่วเรื่องความคลั่งรักเลยสำหรับคู่รักซุปตาใหม่ดาวิกาโฮเน่กับพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์พอยิ่งคบหากันนานเท่าไหร่ความหวานก็ยิ่งพุ่งกระจายให้ได้เห็นมากยิ่งขึ้นเท่านั้นล่าสุดใหม่ดาวิกาก็ได้ลงภาพคู่มุ้งมิ้งสุดน่ารักเพื่อเป็นการฉลองวันครบรอบความรัก4ปีที่คบกันโดยใหม่เต๋อได้แจกรอยยิ้มสดใสพร้อมกอดมุ้งมิ้งจนทำคนดูสำลักในความรักของทั้งคู่ไปหมดแล้ว งานนี้แฟนๆต่างเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆซึ่งแต่ละภาพบอกได้คำเดียวเลยว่าน้ำตาลยังต้องแพ้ให้กับความหวานในครั้งนี้เลยจ้า